นี่สไปเดอร์แมนนี่วะฉันไม่ชอบมันเลยเว้ยแต่รู้ไหมว่าใครถึงเรียกฉันว่าซานต้ามือดำ พอฉันจับอะไรมันก็จะเป็นพิษยังไงล่ะ
น้องชาร์ป นี่นะใกล้ปีใหม่แล้วอ่ะพี่โดเอาของมาให้ด้วยล่ะ นี่ นี่ลูกตาจะได้แน่ พี่โดเห็นว่าสไปเดอร์แมนกำลังเข้าโรงอ่ะพี่โดก็เลยซื้อยี่ลูกตาสไปเดอร์แมนมาให้น้องชาร์ปไง น้องชาร์ปอ่ะต้องกินไปด้วยแล้วก็เล่นดงไปด้วยนะ เออ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห พอได้ลูกตาก็ทิ้งของเล่นเลยนะ น้องชาร์ปรอพี่โดนี่แป๊บนะพี่โดเอาของมาให้อีก นี่ตุ๊กตาสไปเดอร์แมน ของขวัญปีใหม่น้องชาร์ปไง ชอบไหมชอบไหม เออเฮ้ยน้องชาร์ปเดี๋ยวพี่โดให้อีกตัวนึง นี่ตุ๊กตาฮักเอาไปเลยเล่นด้วยกันเลย โอ้โห โอ้โห อ๋อนี่นี่นี่ โอ้โหน้องชาร์ปแล้วน้องชาร์ปกินเยลลี่ลูกตาไหมเนี่ย เออแต่ก่อนน้องชาร์ปจะกินน่ะน้องชาร์ปต้องไปล้างมือก่อนนะ ป้าป้าป้าไปล้างมือกันดีกว่าป่ะจะมากินเยลลี่ลูกตากันเนาะมาเร็วมาเร็วมาเร็ว ตามมาตามมา
อืม เฮ้ยเลยวันคริสต์มาสมาแล้วเนี่ยไม่ถึงมาแจกของขวัญนี่เนี่ยโอ้ยน่าเบื่อจริงๆเลยไม่รู้เวล่ำเวลาเลยคุณพ่อเนี่ย ดูให้อะไรมาแจกบ้างเนี่ย โอ้ย โอ้ของขวัญยังจะจิ๊ดเดียวงบน้อยเหลือเกินนะพ่อเนี่ย โอ้ยบ้านหลังนี้ประตูเปิดทิ้งไว้ ดีจะได้แจกของขวัญเร็วๆ จะกลับบ้านไปดู Netflix ฮ่า เจ้าเต่า แกคงไม่เคยได้ของขวัญเลยนะ แจกแกเลยละกัน เอาไป เอาไปคนละกองเอาไป จะได้หมดเร็วๆจะได้รีบกลับไปดู Netflix เฮ้ย เปิดไฟทิ้งไว้ที่บ้านนี้เอา ของขวัญไปเลยแล้วกัน เฮ้ย เอาเฮ้ย นี่สไปเดอร์แมนนี่หว่า ฉันไม่ชอบมันเลยเว้ยมันใส่เสื้อแดงเหมือนฉัน ฉันมาวันคริสต์มาสวันที่ยี่สิบห้าแต่แก ฉายหนังวันที่ยี่สิบหกมาแย่งซีนฉันเฮ้ยเกลียดแก เฮ้ย เฮ้ย <laughs> แกรู้ไหมว่าใครถึงเรียกฉันว่าซานต้ามือดำ <laughs> แกดอ <laughs> พอฉันจับอะไรมันก็จะเป็นพิษยังไงล่ะ <laughs> นี่แค่สั่งสอนนะไปละ
ไปเลยครับไปเข้าไป โอ้ เฮ้ย ทำไมลูกตาเป็นสีดำอย่างนี้เนี่ยเฮ้ย เฮ้ย แล้วกล่องของขวัญใครเอามาวางตรงนี้เนี่ย ต้องมีคนแอบเข้าบ้านเราแน่ๆเลยอ่ะใครเนี่ย น้องชายน้องชายอยากกินน้องชายเฮ้ยใครเอามาน้องชายใหญ่ใหญ่ใหญ่เฮ้ยน้องชายเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย พี่โจบอกแล้วไงว่าอยากกินอ่ะน้องชายน้องชายเป็นไงบ้างน้องชายเฮ้ยเฮ้ยน้องชายน้องชายเป็นไรน้องชาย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 เป็นไงบ้างน้องชายไหนดูดิ เฮ้ยน้องชายหน้าเป็นอย่างนี้เนี่ย พี่โจบอกไงว่าอยากกินนะ เฮ้ยน้องชายอย่าอย่าอย่า อยากกิน บอกไปน้องชายไปเร็วไปเร็วอยากกินน้องชายน้องชายอยากกินน้องชายไปเร็วไปเร็ว